รถของคุณไฮเทคแค่ไหน คลิปนี้ซีจะมารีวิวกล่องดิจิตอลทีวีติดรถยนต์ แน่นอนค่ะสำหรับซีแล้วมันก็เหมือนกับการย่อส่วนทีวีที่บ้านเอามาใช้ในรถอะแหละ กล่องทีวีดิจิตอลวันนี้ซีเอามาทดลองก็คือตัว Pioneer จี อี เอ็กซ์ สองแปดห้าศูนย์ ดี วี บี ทู รุ่นใหม่ล่าสุดของ Pioneer ตอนนี้ค่ะ แต่บอกไว้ก่อนว่าในส่วนของจอเนี่ย <laughs> ซื้อแยกนะคะ ถามซีว่ามันดียังไง เดี๋ยวแยกเป็นข้อๆให้ ข้อที่หนึ่งซีชอบตรงที่มันมีหลายช่องให้เลือกรับชมเหมือนกับทีวีที่บ้านเด๊ะเลย สอง อันนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Touch Screen คือจิ้มจอก็ได้ กับ Remote Control เปลี่ยนช่องที่อยากดูได้เลย ไม่ต้องมานั่งกดทีละช่อง สาม สัญญาณภาพก็ค่อนข้างนิ่งเสถียรแล้วก็ภาพคมชัดระดับ เอช ดี ด้วยเสาสัญญาณ สอง เสา สี่ อีกอย่างหนึ่งที่ซีชอบเลยคือบางทีเราดูรายการทีวีอยู่แต่ดูยังไม่จบ เราจำเป็นต้องลงจากรถแล้วใช่ปะเราก็สามารถอัดวิดีโอไว้ดูทีหลังได้ด้วย แล้วก็ไม่ต้องสตาร์ทรถไว้นะคะ เอาละทีนี้มาตอบคำถามที่คาใจหลายคนนิดนึง ข้อที่หนึ่ง คนชอบถามว่าถ้าเวลาขับรถเร็วๆจะดูได้เปล่า อันนี้ซีตอบเลยขับตามกฎหมายคือไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ปะดูได้แน่ๆค่ะ ถ้าขับไวถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ อืมซีไม่รับประกัน เพราะว่าซีทำถูกกฎจราจรตลอดเลยอ่ะ ก็ขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตลอดมันก็ดูได้อะไรเงี้ย <laughs> มันขึ้นอยู่กับสัญญาณในแต่ละที่ค่ะ แต่ก็อย่าเลยค่ะ แนะนำว่าขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดีแล้วมันก็ดูได้ สอง เข้าที่อับสัญญาณแบบชั้นใต้ดินที่จอดรถดูได้ไหม อันนี้ลองส่งทีมงานไปสำรวจมานะคะ ลองลงไปใต้ดินและลงไปแบบชั้น บี หนึ่ง อะไรเงี้ยยังอาจจะพอไหวนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆริมทางออกอะดูได้ แต่ถ้าเกิดลงไปใต้ดินเลยจอดรถอยู่กลางห้างเลยเนี่ย คือคงไม่ได้ค่ะ สรุปคือขึ้นสูงไม่มีปัญหาแต่ลงต่ำเอ่อดูไม่ได้ สาม รถติดฟิล์มจะรับสัญญาณได้ดีไหมอืมอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ คำตอบก็คือไม่มีปัญหาสำหรับรถที่ติดฟิล์มกันแสงก็รับสัญญาณได้ปกติ แต่ถ้ารถที่ติดฟิล์มกันความร้อนกัน ยู วี ฉาบประหลอด ฉาบโลหะอะไรเนี่ยจะต้องตัดฟิล์มนิดนึงเพื่อให้รับสัญญาณได้ดีขึ้น สี่และถ้าช่องหรือซอฟต์แวร์มันต้องอัปเดตต้องทำไง ในเรื่องของการอัปเดตช่องอัปเดตอัตโนมัติค่ะ ส่วนในเรื่องของซอฟต์แวร์ก็จะดาวน์โหลดออนไลน์ใส่ ยู เอส บี หรือจะมาขอรับบริการที่ร้านก็ได้ ต่อกันที่เรื่องที่ทุกคนอยากรู้ก็คือราคา รุ่นที่ซีเอามาทดลองก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ราคาสูงคุณภาพก็สูงโอเค ปิดท้ายด้วยคำถามที่คนสงสัย คือกล่องดิจิทัลทีวีบางที สามพัน ก็ติดในรถได้แล้วใช่ป่ะ เห็นพี่แท็กซี่บางคนติด ทำไมต้องติด หมื่นสองพัน ก็ตอบเลยว่า อืม มันก็ดูได้เหมือนกันนะ สามพัน แต่คุณภาพในการรับสัญญาณอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตัว หมื่นสองพัน อยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นสินค้าจากประเทศจีน ต้นทุนต่ำไม่ได้ผ่านกสทช ไม่มีใบอนุญาต รวมไปถึงอายุการใช้งานหรือการรับประกันของศูนย์เนี่ยอาจจะไม่ดีเท่า เพราะฉะนั้นถ้าจะติดทั้งทีและอยู่ในรถเนี่ยก็อาจจะเลือกเอาสิ่งที่ดีแล้วกันเนาะ จะได้อยู่กับเราเป็นนานๆไม่ต้องมาวุ่นวายติดนู่นแก้นี่